เออทำไมต้องสูงขนาดนั้นก็ไม่รู้มันเป็นต้องสูงขนาดนั้น เออก็อาจจะใช่ เออเรานั่งหน้าไป สรุปก็ไม่สุกเรานั่งหน้าไป ไป
โอ๊ยรถมาเสียอะไรตอนนี้เนี่ยโทรศัพท์ก็ดันแบตหมดเออไปขอความช่วยเหลือจากร้านนั้นก็แล้วกัน มีใครอยู่ไหมคะ
ของบางสิ่งยิ่งมองยิ่งช้ำอยากลืมเลือนกลับจำ เหมือนอดีตที่เคยพลาดพลั้ง ติดฝังลึก ข้างใน ดังเงาคอยสะท้อนเรื่องราวให้ใจหวั่น อยู่ร่ำไป
แผนที่ประเทศไทยก่อนเสียดินแดนฝั่งซ้ายแม่น้ำโขง ในช่วงร.ศ. 112
เสียไปเยอะจริง
ส่วนนั่นก็กระจกสมัยเดียวกัน
ของบางสิ่ง ยิ่งมองยิ่งฝัน สู่คืนวันสดใส เหมือนยังอุ่นยังคงตรึงใจ อยู่ลึกลึกข้างใน ดังเงาคอยสะท้อนเรื่องราวให้ ชื่นช่ำ อยู่ร่ำไป
ถ้าหนูสนใจ ฉันขายให้ เอา3,000เท่านั้น
3,000เองเหรอคะ
3,000 เอาเท่านั้นไม่เกินนี้
ตกลงค่ะอ่ะเกือบลืมไปเลย รบกวนขอใช้โทรศัพท์หน่อยได้ไหมคะ คือรถเมนี่เสียอยู่แถวร้านคุณลุงเนี่ยค่ะ
เชิญ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ช่างอู๊ดคะ คือรถเมนี่เสียอยู่แถวร้านขายของเก่านะคะ ช่วยมาดูหน่อยนะคะ แล้วรบกวนขนกระจกไปส่งที่บ้านเมนี่ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ อ้าวไปไหนแล้วเร็วจริง หล่อจัง นี่สิถึงเรียกว่าหล่อเหลาสมชายชาตรี ท่านเจ้าคุณอัครเทพวรากร
คุณเมนี่ครับ
แกะลวดลายไว้งามน่าชม ช่างบรรจงซะจนเกินเปรียบ จากอันใดที่ฉันเคยชม ไม่อาจเทียบเปรียบงานนี้เลย แท้มันก็ใหญ่ชัดเจนดูดีไม่มีตรงไหนดูเพี้ยน
แต่มีรอยร้าวน่ากลัวอย่างนี้แม้ว่าดูแล้วถ้าจะมี ถ้าไม่อยู่จะช่วยห้ามเรา
ก็แค่รอยร้าวฉันเองไม่ถือถูกใจก็ซื้อถึงใครจะห้าม
ลูกก็เป็นอย่างนี้ทุกที จ้าเมนี่แม่ว่ากระจกนี้มันก็ดูเข้าชุดกับเหยือกน้ำพานรองของลูกนะ อ้อแม่เกือบลืมไปคุณพ่อโทรมาให้แม่กลับไปที่อเมริกาดูเหมือนว่าทางนั้นจะมีปัญหาแล้วก็ไม่รู้ว่าจะได้กลับมาเมื่อไหร่เมนี่ไปกับแม่ไหมลูก
ไม่ค่ะ เมนี่ขออยู่ที่นี่ แม่ก็รู้นี่ค่ะว่าเมนี่รักประเทศไทยที่สุด
แม่คงบังคับลูกไม่ได้อยู่แล้วดูแลตัวเองด้วยนะจ๊ะแม่รักเมนี่นะ
เมนี่ก็รักแม่ค่ะ ครั้งเนี้ยเมนี่รู้สึกใจหายยังไงไม่รู้ค่ะ
อะไรกันแม่ก็ไปออกบ่อยไม่เอาละแม่ไปนอนดีกว่าพรุ่งนี้ต้องออกเดินทางแต่เช้า
Good night ค่ะ บ้าแล้วเมนี่ นึกถึงแต่เจ้าคุณเทพอยู่นั่นแหละ คนอะไรไม่รู้ ดูดีจังเลย
แม่มณี แม่มณีจ๋า แม่มณี แม่มณีจ๋า
ได้ยินบางสิ่ง ได้ยินบางอย่าง วานไม่ไกล เท่าไร ใกล้จน รู้สึก ใกล้เพียงหายใจ แปลกจริงคอยตามติดไป ทุกที ยิ่งฟังเท่าไร ยิ่งเรายิ่งร้อนใจ ยิ่งดังชัดเจน จิตใจฉันเองก็เกินห้ามไว้ เมื่อมี บางสิ่งเมื่อมี บางอย่างนำทางให้เรา เข้าไป เพื่อเจอ บางสิ่งที่รอ หัวใจ อยู่ไกลเพียงใด จะเดินทางไป อาจจะมีใครที่ใจฉันรอ ท่านเจ้าคุณ
หืม
นี่คือความจริงหรือความฝัน สิ่งรอบกายจึงดูเปลี่ยนผัน ฉันหวนคืนมาได้ย้อนเวลามาไกลแสนไกล ได้มายืนอยู่ในห้องนี้ พบคนที่เคยฝันไว้ แต่ความจริงเรายังอยู่ในฝัน
นี่คือความจริงหรือความฝัน ที่มีเธอยืนตรงหน้าฉัน เธอที่คุ้นสายตาดูเหมือนว่าเคยได้พบเจอกัน
เหมือนมีเธออยู่ในภาพฝัน ในค่ำคืนอันเลือนลาง
หากในฝันเคยจางวันนี้ชัดเจนเหมือนจริง
ท่านเจ้าคุณคะ
ท่านเจ้าคุณอะไรกัน ฉันคือหลวงอัครเทพวรากร แล้วหล่อนเป็นใคร มาจากที่ใด เข้ามาในห้องนี้ได้อย่างไร
จะตอบคำถามไหนก่อนดี เอาเป็นว่าฉันชื่อมณีจันทร์เรียกเมนี่มณีก็ได้ค่ะ
แม่มณีงั้นหรือ
อ๋อ คุณหลวงนี่เองที่เรียกแม่มณีแม่มณีจ๋า
แล้วหล่อนมาจากที่ใด แต่งตัวแปลกๆ
เออฉันมาจากยุครัชกาลที่ 9แห่งราชวงศ์จักรี
พูดจาเหลวไหลอะไรกัน นี่คือยุคของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว
ค่ะ ฉันพอจะทราบ เอาเป็นว่าฉันไม่ได้อยู่ยุคเดียวกันกับคุณหลวงก็แล้วกัน เอกสารอะไรคะเนี่ย ภาษาฝรั่งเศส ความสัมพันธ์
นี่หล่อนรู้หนังสือรึ ไม่สิ หล่อนเข้าใจภาษาฝรั่งเศสด้วยรึ
แน่นอนค่ะ เมนี่รู้ทั้งไทย อังกฤษ ฝรั่งเศส แล้วก็เยอรมันอีกนิดหน่อย
นี่เป็นเอกสารราชการ เกี่ยวกับวิกฤตการณ์บ้านเมือง ณ ครั้งนี้ซึ่งใหญ่หลวงนักสำหรับสยามประเทศ
เออ ฉันต้องไปแล้วค่ะ ลาก่อนค่ะคุณหลวง
อยู่ก่อนสิหล่อน แม่มณี แม่มณี
พ่อเทพ แม่เขาไปนะ
มีอะไรขอรับคุณแม่
แม่แค่มาแลที่ไม่สบายดีขึ้นไหมก็ดังม้วนมาฟ้องว่ามีเสียงใคร ไหนคุยกับใครลูกคุยกับใครในห้อง
เปล่าขอรับ
แต่ม้วนได้ยินเจ้าค่ะเป็นเสียงผู้หญิงแน่อย่าปิดบังแม่ถ้าลูกไม่ได้กำลังซ่อนใคร
ไม่หรอกขอรับแค่เสียงจากลม ม้วนมันก็ขบกินแกงมากไป ใส่ใบกัญชาเข้าไปหลายใบ ฟังเสียงอะไรเพื่อเจอได้เป็นเรื่องราว
เปล่านะเจ้าค่ะช่างเถอะ ดูนี่สิของฝาก ที่แม่ประยงเขาวานให้คนฝากมาให้ กลิ่นไม่คุ้น หอมอะไร
กลิ่นอะไรไม่เห็นได้กลิ่น
จากทางนั้นแม่มั่นใจ ใช่จริงๆม้วนยังได้กลิ่น เอ๊ะมาจากดอกอะไรไม่เคยรู้จัก
คงน้ำอบฝรั่ง ที่พรมเสือลูกอยู่เป็นแน่นอน
งั้นหรือ
คุณแม่คุณแม่ขอรับ
ไม่ได้อยู่ในตู้
ช่างมันเถอะครับคุณแม่ แต่เวลานี้ผมเริ่มเพลีย
งั้นต้องกินยา
เพิ่งทานไม่นาน
ให้แม่ดูแล
ขอนอนลำพัง
พ่อแม่
ยิ่งคุยลูกยิ่งอ่อนล้า ต้องพักสักคราขอลาเข้านอน
แต่แม่อยากดูแลพ่อเทพนะลูก
ขอผมอยู่คนเดียวบ้างเถอะครับคุณแม่
เฮ้อ
ลมเอ่ยเพียงเชยกลับเลยพ้นผ่าน ให้ใจสถานหวั่นไหวแล้วผ่านพ้นไป เหมือนนอนหลับฝัน ฟื้นคืนไม่เจอหัวใจ ถึงเหงาเพียงไร คงใจระทม ใจเอ๋ยไม่เคยจะเจอเนื้อคู่ แต่ใครไม่รู้ดูเหมือนมากับสายลม ไม่ทันได้ทัก ไม่ทันได้เชยชิดชม แล้วสายลมโชยให้เธอเลือนลับตา หากเธอคือความฝันอยากกลับไปในฝัน เธอคนนั้นคงไม่มีวันลางเลือนจากฉันไป หากเธอคือความฝันอยากหลับชั่วนิรันดร์ อยากจะพบเจอเธออยากมีเธอไว้แนบเคียงใจ ไม่มีวันลบเลือน หากได้พบเจอเธอจะกอดเธอแนบกาย ไม่มีวันร้างลา
เอ วิกฤตการณ์ที่คุณหลวงพูดถึงคืออะไรนะ วิกฤตการณ์รศ112สยามประเทศได้เสียดินแดนฝั่งซ้ายของแม่น้ำโขงแก่ฝรั่งเศส รวมไปถึงคดีพระยอดเมืองขวาง สร้างความเจ็บปวดอย่างยิ่งแก่ชาวสยาม คดีพระยอดเมืองขวางเราไม่ได้ผิดเสียหน่อย ฝรั่งเศสบังคับให้เรากลายเป็นคนผิด เจ็บปวดที่สุด คุณหลวงเจ้าขา เมนี่จะช่วยคุณหลวง จะช่วยสยาม